ครับสวัสดีครับช่องเกตุคำ Family นะครับวันนี้จะนำเสนอเมนู ยำวุ้นเส้นนะครับมาดูกันว่ายำวุ้นเส้นทำยังไงนะครับก็เอาเริ่มต้นเอาหมูไปรวนนะครับ แล้วก็ รวนให้หมูสุกเลยนะครับ น้ำเดือดๆนะครับรอให้หมูสุกนะครับ หลังจากที่หมูสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการลวกเอาลูกชิ้นหมูยอไปต้มนะครับ ไปต้มให้สุกนะครับ อันนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับเมื่อสุกแล้วเราก็เปลี่ยนเอาเห็ดไป ต้มหรือลวกนะครับให้สุกเช่นเดียวกันนะครับ รอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งนะครับให้เห็ดมันสุกนะครับ เมื่อสุกเรียบร้อยเราก็ทำการทำน้ำยำนะครับเอาหมูสับนะครับ
ใส่น้ำตาล
ที่เรา รวนให้สุกแล้วก็ใส่พริกใส่
ใส่น้ำปลา
น้ำตาลใส่ผงปรุงรสน้ำปลาอีกสักประมาณ3ช้อนนะลงไปนะครับ
ประมาณ3บีบมะนาว
แล้วก็บีบมะนาวนะครับบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว นะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ
มะนาว2ลูก
ก็จะได้เป็นน้ำยำที่อร่อยนะครับ เมื่อบีบมะนาวเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเท วุ้นเส้นนะที่เราลวกไว้ก่อนหน้านี้กับเห็ด ลงไปนะครับแล้วก็คน ให้เข้ากับ น้ำยำแล้วก็เทลูกชิ้นหมูยอลงไป แล้วก็คนให้เข้ากับน้ำยำนะครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็เท ผักขึ้นช่ายแล้วก็มะเขือเทศลงไปนะครับก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ ยำวุ้นเส้นที่น่าอร่อยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกตุคำ Family ด้วยนะครับสวัสดีครับ